ก่อนนอนนะคะก็มา ใส่ไฟเบอร์ให้ร่างกายเรานะคะ ดีท็อกลำไส้นะคะ ที่สำคัญไฮไลท์เลยจะเป็นแก้วใบนี้นะคะ เป็นแก้ว แก้วปั่นชงอเนกประสงค์นะคะ ก็ใส่เลย เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ ก็หมุนๆง่ายๆเลยค่ะ เมื่อก่อนเราต้องกดแก้วเชคนะคะอันนี้เราก็ให้เครื่องปั่น ง่ายมาก ชอบมากเลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้วปั่นอเนกประสงค์นะ หลงรักแก้วมากเลยอ่ะ ชอบมาก ง่ายมาก easy สุดๆ อย่าลืมดีท็อกลำไส้กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ